กลับสิครับวันนี้จะพบกับลุงหนวด ID Game อีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ้าวนี่เรามีรหัส อาร์ วี นะครับเป็น ID ที่ สี่สิบเจ็ดมันไปแล้วกันแล้วนะครับผม ID ที่ สี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมตั้งราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทกันอีกเช่นเคยนะครับงบน้อยนะครับแค่ สองร้อย บาท สองร้อย บาทท่านได้รหัสนี้ท่านได้อะไรไปบ้างครับถ้าท่านตอบโจทย์ท่านตอบโจทย์แล้วท่านท่านลองดูรหัสนี้เลยดีกว่านะครับ ครับรหัสนี้ก็จะเวลยี่สิบสามนะครับผมเล่นมาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองครั้งนะครับอัตราการชนะหกเอ้ย ห้าสิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมฮีโร่สิบนะครับ skin สองและปัจจุบันอยู่ที่ rank Bronze หนึ่งนะครับผม ส่วนสกอร์ผู้เล่นเต็มร้อยนะครับส่วนในเรื่องประวัติในการเล่นนะครับเอ้ย สกอร์ผู้เล่นเออเออไม่ใช่เรื่องการแข่งขันนะพูดผิดขออภัยเลยครับ อ่าครับเล่นโมจะแบบมาก็ยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ เอ็ม วี พี ของทีมก็สามสิบแปดนะครับ เอ็ม วี พี ของผู้แพ้ก็ยี่สิบหกนะครับผม ส่วนฮีโร่หลักๆที่หาดนี้เล่นนะครับ ก็จะมีเฟนนิสมีด้วงมีทาร่ามีมาแกงก้ามีวิลล่ามีแวร์เฮสซิ่ง มีมีน่ามีคริซี่มีกิลดอร์นะครับ ส่วนประวัติการเล่นของรัฐนี้นะครับ ก็จะมีแพ้ชนะตามสไตล์เกมเลยนะครับส่วนเราไปดูในเรื่องของฮีโร่ทั้งหมดขนาดนี้เลยดีกว่านะครับมีอยู่สิบฮีโร่นะครับ เราเริ่มมาดูอย่างช้าๆนะครับผม ครับฮีโร่หลักนี้ครับมีสิบฮีโร่แล้วครับก็จะมีคริซี่กิลดอร์วีล่ามาแกงก้ามีน่าลิปโป้เฟนนิสวาเฮสซิ่งทาร่าแล้วก็ด้วงนะครับส่วนในเรื่อง skin ของหลักนี้นะครับผม มีอยู่สอง skin นะครับ ครับในเรื่อง skin ของหลักนี้ก็จะมี skin ของมีน่ากับ skin แวร์เฮสซิ่งนะครับผมแล้วเราไปดูในหน้าของ rune กันเลยดีกว่าครับ อ่าผมบอกกันครับ rune หัดนี้นะครับเป็น rune สายตรงของด้วงเลยนะครับ บอลลูนตีแรงมากเลย ครับเวลเวล rune ห้าสิบสามนะครับเอ้ยห้าสิบสี่นะครับผม จบพลังโจมตีครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดจุดเจ็ด เลยนะครับส่วนพลังชีวิต สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับเจาะเกราะอีก สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกตรงว่ารหัสนี้นะครับ rune เน้นๆเลยนะครับเป็น rune ถ้า rune ฝั่งสีแดงก็ rune สามทั้งหมดแล้วนะครับถ้าใครซื้อไปก็ไปปั้นต่อกันอย่างสบายนะครับถ้าคนชอบเล่นด้วยนะครับสำหรับรหัสนี้ ครับดูเรื่องเป่าของรหัสนี้เลยดีกว่านะครับ พอร้านนี้ก็จะมีชิ้นส่วนให้เช่า เอ้ยจะมีชิ้นส่วนอยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็จะมีรูนฮีโร่เช่าบางส่วนก็รูนอีกจำนวนหนึ่งเอาไว้จัดสายที่ท่านชอบนะครับ ครับอย่างที่บอกแล้วครับรหัสนี้นะครับ ผมตั้งราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม สองร้อย บาทท่านถ้ารหัสนี้นะครับ ท่านชอบถูกใจสำหรับท่านสำหรับรหัสนี้นะครับ ท่านติดต่อผมได้ที่แฟนเพจของผมนะครับ หรือว่าลิงก์ Facebook แล้วก็ไลน์ผมว่าอยากต้องการด่วนโทรจองก่อนใครก็ติดต่อโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดผมไว้ในใต้ล่างคลิปแล้วครับ ผมก็กลับลาก่อนนะครับ อาร์ วี ID ที่ สี่สิบเจ็ดขอบคุณครับ